ซึ่งในส่วนของมาตรฐานหรือว่าการทดสอบเนี่ยนะครับ ทางสำนักเครื่องมือวิทยาศาสตร์และการทดสอบเนี่ยนะครับเราได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือ เพื่อสนับสนุนว่าในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ถูกพัฒนาขึ้นเนี่ยมีความสอดคล้องนะครับกับความต้องการการใช้งานมากน้อยขนาดไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการทดสอบนะครับเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากในการที่จะทำให้ตอบโจทย์การใช้งาน แล้วก็สามารถที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะสร้างมูลค่าจากยางพาราในพื้นที่ได้นะครับ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยสถาบันวิจัยและพัฒนานวัตกรรมยางพารา ต้องบอกว่าเราเป็น one stop service ในเรื่องของการนำนวัตกรรมยางพาราไปสู่การใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิจัยร่วมกันนะครับ ระหว่างมหาวิทยาลัยกับภาคเอกชนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญหลังจากการวิจัยแล้วเนี่ยได้สินค้าเราก็ผลักดันสู่การรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม เมื่อได้รับการรับรองแล้วเนี่ยต้องการเป็นคู่ค้ากับทางภาครัฐ เราก็มีบัญชีนวัตกรรมที่สามารถจะผลักดันให้สามารถเข้าสู่บัญชีนวัตกรรมได้ ซึ่งจะกลายเป็นผู้ค้ากับภาครัฐเพียงเจ้าเดียว เป็นโอกาสสำคัญที่จะสร้างความเติบโตและเข้มแข็งให้กับเอกชนที่จะมาร่วมมือกันครับ
ผมเองเนี่ยก็ต้องขอบคุณทางมอมากๆนะครับที่คิดในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆในเรื่องของผลิตภัณฑ์ยางพารามาตลอดนะครับทางมอไม่ได้หยุดแค่คิดในเรื่องของนวัตกรรมยางอย่างเดียวนะครับในเรื่องของมาตรฐานคุณภาพของผลิตภัณฑ์ยางเองเนี่ยทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ให้ความสำคัญตรงนี้ได้ช่วยเหลือผู้ประกอบการหลายๆที่นะครับซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่ทางมอได้มาช่วยในเรื่องของการผลิตผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมาตรฐานตามที่ทางสมอกำหนดไว้นะครับก็ก็ต้องขอบคุณว่าที่นี้ด้วยนะครับ
ที่ได้ไปอบรมร่วมกับมอ ก็คือมีการจัดเป็นเป็นการอบรมเรื่องเกี่ยวกับยางพาราทั้งหมดเนี่ยค่ะที่ได้เข้าไปอบรมได้ความรู้ทั้งทั้งในเรื่องยางเองเรื่องตลาดการตลาดเองหลังจากเราอบรมกันเสร็จเนี่ยอาจารย์ก็มาเยี่ยมที่สถานที่จริงท่านก็มาแนะนำต่อจากสถานที่จริงก็คือเหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงณตอนนั้นอย่างที่พี่หญิงบอกว่าตัวพี่หญิงเองเนี่ยตอนนั้นเลือกที่อยากได้มาตรฐานมอกอาจารย์ก็ส่งทีมที่เขามีความชำนาญเรื่องมอกมามาเป็นพี่เลี้ยงจนขอมอกจนเขามาตรวจจนสำเร็จได้เป็นมาตรฐานแล้วหลังจากนั้นท่านก็ยังมาเยี่ยมเยียนต่อว่าทางมอจะช่วยอะไรเพิ่มผู้ประกอบการได้บ้างจนมาเป็นที่มาของพี่หญิงทำน้ำยางคลีนผลิตเสาหลักนำทางค่ะ